กล่องที่ 1 มันจะเป็นมือถือกล่องที่ 2 มันจะเป็นปุ่มกดกล่องที่ 3 มันจะเป็นทองคำและกล่องที่ 4 ผมให้เงินสด 5,000 ให้พี่เลือกหนึ่งกล่อง ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามีกิจกรรมสนุกนะครับเราจะเอาสินค้าที่ลูกค้าสั่งนะครับจากไลฟ์สดไปส่งให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเราเอาไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็จะมีรางวัลเล่นสนุกๆให้กับลูกค้าด้วยนะครับว่าลูกค้าหน่อยติดป่ะ
สักครู่ครับ
บอกนะนี่รางวัลใหญ่นะเนี่ยคือถ้าไม่รับนี่คือจบเลยนะ
สวัสดีครับ คุณมนัสปะครับ
ใช่ครับ
พอดีเดี๋ยวจะมีของไปส่งที่บ้านนะครับ
ประมาณกี่โมงครับ
ประมาณสายๆอะครับ ประมาณเที่ยงได้ เดี๋ยวสายๆไปส่งของให้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
โอเคถ้าไงก็เดี๋ยวตามผมไปได้เลยครับผมไป test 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 แมง ลงก่อนลงก่อนลงก่อน มันไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ ลูกค้าพอดีฮัลโหลครับอยู่หน้าหอเลยพี่ตรงป้อมยามเลยครับตรงทางเข้าครับพี่ โอเคตรงทางเข้า คุณมนัสแต่เขาบอกว่าเขาบอกผมอยู่บอกอยู่ตรงนี้อ๋อพี่คนนี้แน่เลยเนี่ยกำลังเดินออกมาใช่เลยใช่พี่คนนี้แหละมาเนี่ยเจอลูกค้าแล้วครับใช่เปล่าพี่คนนี้เปล่าพี่ใช่พี่มนัสหรือเปล่าครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จำผมได้ไหม
อ๋อจำได้ครับ
จำได้ใช่ไหมครับพี่วันนี้ผมมาส่งให้พี่กับมือนะที่สั่งซื้อไว้นะครับของอยู่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวขอเวลาพี่มนัสสักครู่ได้ไหมผมมีกิจกรรมให้พี่เล่นแป๊บเดียว2 นาที2 นาทีเอาอย่างนี้แป๊บนึงเอาอย่างนี้ได้พี่มนัสครับขอเชิญตรงนี้นิดนึงครับนี่ ผมจะมีกล่องทั้งหมด4 ใบให้พี่มนัสเลือกกล่องที่1เนี่ยมันจะเป็นมือถือ หนึ่งในกล่องที่1นะครับเป็นมือถือแบบนี้ผมจะใส่ลงไปกล่องที่2มันจะเป็นปุ่มกด แบบนี้นะคือกล่องที่2กล่องที่3มันจะเป็นทองคำแท้ๆนะผมให้2 ถุงเลย และกล่องที่4ผมให้เงินสด 5,000 แบบนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่มนัสเลือกนะพี่ใจเย็นนะใจเย็นนะผมจะใส่ในกล่องไว้แบบนี้ผมจะปิดปากกล่องแล้วเดี๋ยวให้พี่เลือกนะให้พี่เลือกนะเดี๋ยวพี่มนัสหันหลังเดี๋ยวผมจะขอสลับกล่องหันหลังแป๊บนึงครับ หันมาเลยครับพี่ ให้พี่เลือกหนึ่งกล่อง พี่จะเอากล่องไหน1 2 3 4ให้เลือกก่อนพี่ให้เลือกก่อน
ดูได้ไหม
ดูได้พี่แต่ว่าพี่อย่าเพิ่งจับพี่หันหลังไปใหม่เอาใหม่ โอเค พี่หันมาเลยครับให้พี่ชี้เดี๋ยวผมหยิบให้ให้พี่ชี้เอาเลยว่าพี่เอากล่องไหน มีโทรศัพท์มีทองมีโทรศัพท์ปุ่มกดแล้วก็มีเงินให้พี่เลือกเอาพี่เอากล่องไหนชี้เลยเดี๋ยวผมให้พี่เปิด <laughs> ลูกค้าคิดหนักเลยลูกค้าคิดหนักเลย กล่องสองใช่ไหมพี่ แดนถือเลยครับพี่ถือเลยพี่ลองดูพี่ได้อะไร กล่องสอง <laughs> โอเคพี่ เอาไงผมให้พี่เลือกใหม่ ให้เลือกใหม่ให้เลือกใหม่เปลี่ยนใจไงผมให้พี่เปลี่ยนใจนะให้เลือกใหม่หรือจะเอากล่องเดิมก็ได้กล่องแรก <laughs> อีกกองเชียร์นี่บอกกล่องแรกกล่องแรก แล้วแต่เลยชี้มาเลยชี้เลยเดียว
กองนี้ครับ
กล่องดึงนะพี่ไม่เปลี่ยนใจนะโอเคนะเฮ้ยเฮ้ยพี่
อะไรอ่ะ ก็คือโปร
เปิดเลยพี่เปิดเลยมิกไปใกล้แกะเลยนี่แกะนี่ก็ได้กรีดเลยดึงเลยพี่ดึงเลยถ้าพี่ได้อะไรเบาๆก็มันคงน่าจะเป็นตังค์แหละมั้งเพราะมันเบา มันจะเป็นเงินแล้วมั้งพี่ เฮ้ยได้เงินสด 5,000 บาทเลยเฮ้ย ได้เงินสด 5,000 บาทนี่ไอ้กล้องผมดูหน่อยนี่ ได้เงินสด 5,000 บาทไม่เปลี่ยนใจแล้วนะ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผมนี่อันนี้ของพี่มนัสนะพี่มนัสกับซื้อของผมนะครับแล้วก็ผมก็เอามาเล่นกิจกรรมนะครับให้พี่มนัสจับได้เงินสดนี่ พี่มนัสอันนี้เงินจริงนะเงินจริงนะครับนี่พี่มนัสได้เงินสด 5,000 บาทจับรางวัลได้เงินสด 5,000 บาท ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ติดตามไว้นะครับผมโอเคลูกค้ายังไงก็ขอบคุณมากครับกลับบ้านแล้วครับผม